รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Supakit Nakliang Sound Tech Studio นะครับ แล้ววันนี้ผมเข้ามาอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมนะ เวอร์ชัน 1.16.1 นะครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ อันนี้ ผมจะมา สาธิตเคล็ดลับง่ายๆนะครับ ที่ทำให้ วงจร redstone นะครับ ใช้ง่ายนะครับ ก็เป็นคู่มือเกมนี่แหละนะ คู่มือเบื้องต้นนี่แหละ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอน ให้กับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างคร่าวๆให้ฟังครับนะ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ รบกวนให้ท่านผู้ชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube เราด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ จะให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับนะ ก็ ท่านผู้ชมพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผม ซึ่งวงจรที่1นะครับ เป็นวงจรที่ง่ายๆนะครับผม เคล็ดลับในการสร้างนี่ผมเป็นคนออกแบบเองนะครับนะ ซึ่งมันจะคล้ายๆของคนอื่นนะครับนะ ซึ่งวิธีการสร้างก็เอา dispenser วางนะครับผม แล้วหลังจากนั้นก็เว้นประมาณ2บล็อกนะครับ ก็ ให้ทำการวาง redstone comparator นะครับ แล้วก็วาง redstone บล็อกหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับ วางตรง dispenser นะครับนะ ก็ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ วาง redstone repeater ตรงนี้ แล้วก็วาง redstone ตรงนี้อีกบล็อกนึงครับ ตรงข้างๆบล็อก แล้วก็เอามาต่อกับ redstone comparator เสร็จแล้วใช่ไหมครับ นี่ผมได้บรรจุหินใส่ใน dispenser 2 อันแล้วนะครับ นี่ครับ ซึ่ง อันดับแรกก่อนเลยนะครับ ถ้าเราไม่ไปเปิดมันนะ มันก็ออกอันเดียวนะครับนะ เอา นี่ไง หรือถ้าเราไปเปิดมัน นี่ ก็สมควรได้เยอะนะครับนะ สมควรได้เยอะเลยนะครับ นี่ครับ เป็นวงจรที่ค่อนข้างสร้างง่ายมากครับนะ หรือจะสร้างเป็นเครื่องยิงก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับนะ ก็มีประมาณนี้นะครับนะ ผมจะอธิบายนะ ซึ่งวงจรที่2เนี่ยเป็นวงจรที่ ผมได้ความรู้มาจากคลิปพี่แท็กเกอร์ 4826 นะ เป็น Minecraft เวอร์ชัน 1.7.9 นะครับ หรือถ้าใครอยากจะดูคลิปของพี่แท็กเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ คลิปพี่แท็กเกอร์ไว้ใต้ คลิปนะครับนะ เป็น EP ที่ 64 นะครับนะ ก็วิธีการสร้างแบบของเรานะครับนะ ก็ วางบล็อกตรงนี้มาแล้วก็ เว้นไว้นะครับ แล้วก็วางบล็อก2บล็อกขึ้นมานะครับ ต้องสูงนะครับนะ เพราะว่าข้างล่างมันเป็นไอวงจรที่เขาเดินนะครับ และเสร็จแล้วนะครับก็วางปุ่มนะครับ หรือทำตามเราก็ได้นะครับนะนี่เราจะไม่อธิบาย ยาวหรอกครับนะแล้วก็เสร็จแล้วต่อ redstone มาอันนี้ผมวาง redstone repeater เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเข้า ไอตัวไอคอนนะครับนะ จะเข้าไอตัวอะไรนี่แหละไอตัวช่องเก็บของเนี่ยช่องจัดเก็บเนี่ย แล้วก็มาต่อตรงนี้ แล้วก็ให้ทำการ วาง cobblestone redstone torch นะครับวางสลับไปนะครับจนถึงข้างบนสุดเลย อันนี้ผมได้วาง dropper ไว้4อันเลยนะครับนะ และวางกระจกด้วยเพราะว่าอะไร เพราะว่ากลัวไอเทมชุดเกราะมันทะลักออกได้นะครับนะ นี่ แล้ววงจรนี้หมายถึงอะไรรู้ไหม ก็ต่อมาจาก dispenser แหละนะ ก็ให้ทำการวาง redstone เนี่ยวางเหมือนอย่างนี้เลยก็ได้นะ มันเป็นรูปตัว L เลย นี่ ก็วงจรที่2แหละนะ ก็วิธีการกดนะครับวิธีการใส่ชุดเกราะก็ ง่ายนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอา ทำไมใส่ไม่ได้อะเดี๋ยวก่อนเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมมันผิดพลาดขนาดนี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงนะครับว่ามันใส่ได้ไหมเดี๋ยวก่อน ขอลองก่อนนะครับ เอ้า ทำไมมันใส่ไม่ได้นะ เมื่อกี้ใส่ไม่ได้หรือว่าเกมบั๊กหรือเปล่านะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับวงจรนี้ก็ง่ายมากนะครับ ก็อธิบายแค่นี้แหละนะครับต่อไปก็เป็นวงจรที่3นะครับนะ โอ้สลาม เฮ้ขอกระทืบสลามขว้างก่อนเถอะ ไปไกลไป รบกวน นี่ครับวงจรที่3ก็ง่ายๆนะครับอันนี้เป็น วงจรส่งไอเทมนะครับ เมื่อของมันมาใช่ไหมมันมาใน hopper เนี่ย หรือมันส่งเข้ามาที่ dropper เนี่ยก็ redstone comparator ที่เป็น ผู้สังเกตการณ์นะเป็นที่ตรวจจับไอเทมนะครับนะ แล้วก็วาง redstone repeater 1อันนะครับ หรือถ้าไม่วางไม่ได้นะครับนะเพราะว่ากระแสไฟไม่พอนะครับนะ redstone comparator มันจะส่งกระแสไฟน้อยนะครับนะส่งกระแสไฟน้อย แต่ repeater ส่งเยอะนะครับ แต่มันจ่ายได้ถึง15บล็อกนะครับนะ เป็นไง เดี๋ยวเราก็ เปิดไปก่อน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยดีกว่าว่าใช้งานยังไงนะครับ เอาแล้วผมได้ใส่อะไรไป อ๋อไม่ได้ใส่นะ ลืมไปขอโทษทีนะครับ ลืมนะครับนะ นี่ก็ง่ายๆนะครับนะวงจรนี้ นะครับ นี่ วงจรก็สร้างง่ายนะ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ ก็เสร็จเนี่ยอธิบายแค่นี้นะครับ ต่อไปก็เป็นวงจรที่4นะครับนะเป็นวงจรที่ มีคนอาจจะเคยทำแบบง่ายอยู่นะเป็นวงจรที่เหมือนแจกอาหารนั่นแหละ เหมือนคลิปพิกเกอร์นั่นแหละเหมือนคลิปอะเหมือนคลิปที่ไหนโอ้โหฝนตกเยอะ ไม่เป็นไรเหมือนคลิปของพี่แท็กเกอร์4826ก็แหละนะ ซึ่งเดี๋ยวผมเหยียบให้ดูเลยดีกว่ามันเหมือนกับดัก เก็บของแหละกับดักที่ได้ของแหละ หรือของไม่พอสามารถมาสร้างตามก็ได้นะเหยียบได้นะครับนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับคลิปของพี่แท็กเกอร์นะครับ ก็ มา เกี่ยวหน้าลงเกี่ยวกับ ไอตัว แกะนะเวลาเดินผ่าน จะได้ของเนี่ย ดูนะ นี่ได้ของเลยนะครับนะ เนี่ยอธิบาย แค่ก็ ต่อไปนะครับวงจรสุดท้ายนะครับนะเป็นวงจรที่ Minecraft ฟาร์มทองนะครับเวอร์ชัน 1.7.9 นะครับของพี่แท็กเกอร์4826เช่นกันนะครับนะ ซึ่งอันดับแรกเลยนะครับนะ อันนี้ลืมเดี๋ยวก่อน ไม่เป็นไรนะครับนะ เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปพี่แท็กเกอร์เอา ก็วิธีการสร้างก็ง่ายมากนะครับแค่ ให้ไปยืนบนบล็อกนะครับนะ บนบล็อก dropper นะครับแล้วก็วางกระโดดวางนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ ทำการวางตรงนี้อีกนะครับนะ ทำการวาง redstone comparator มาก่อนนะครับแล้วก็ วาง repeater แล้วก็ต่อด้วย redstone มา แล้วก็ไปที่ redstone repeater แล้ว comparator ก่อน แล้วก็มาต่อตรงนี้นะครับ เว้นไว้นะครับก็ ให้ redstone repeater มาชนกับบล็อกที่มันมี redstone torch ครับ 1 2 3 4นะครับ3บล็อกแค่นี้เอา ก็ป้ายนี่ ก็นี่แหละนะวงจรที่5ก็สร้างง่ายๆแหละเดี๋ยวผมจะเปิดใช้งานให้ดูเลยดีกว่าครับ ไม่ส่งอย่างนี้นะครับนะ นี่ ง่ายจริงนะครับนะ เดี๋ยวผมจะดูไอ้ การส่งนะครับนี่ ก็ถือว่าง่ายมากนะครับนะ นี่เลยอะไรก็ว่าได้นะครับ เป็นวงจรที่สร้างง่ายจริงนั่นแหละนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อธิบายแค่นี้นะครับนะโอ้โหไก่มาเลยนะครับ ก็เสร็จแค่นี้นะครับเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทุกคนนะครับ หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระดีๆแบบนี้นะครับ ก็ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ผมจัดให้เลยนะครับ ก็ รบกวนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยให้ด้วยนะครับนะ ก็กับผมสุภกิจนาคเรือง Sound Tech Studio นะครับลากับ เครื่องวงจรง่ายๆนะครับผม ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บาย เฮ้